Complete นะครับแผน
อันนี้เป็นกาแฟที่
3 เบี้ย 459 บาทครับ
น้องตุ๊กชงมาในสูตร2 นะครับ
โควิด Compact
ซึ่งสูตร2เนี่ยผมจะมาพิสูจน์ว่า
Complete นะครับแผน 4 เบี้ย
test งานไปด้วยแล้วก็
วันสุดท้ายก็คือวันที่ 3 พฤษภาคม แปลว่า
ด
อีกจะ 2-3 วันนี้นะครับ คือวันนี้วันที่ 30 เมูษายนนะครับ
แล้วสีสวยมากเลยนะครับ
เราก็ยังรับสมัครกันได้แต่ถ้าเกิด
ลองกล้องเข้ามานะฮะสีสวยมากเลยนะครับ
เราจะไปกันถึงวันที่ 2เนี่ยมันอาจจะแบบเริ่มแบบแน่นๆแล้วนะครับ ระบบอาจจะล่มได้นะครับ เพราะฉะนั้น
เข้ม
ผมก็ขออนุญาตเชิญชวนให้พี่น้องเนี่ยได้เตรียมตัวกันนะครับ
หอมนะครับ
ว่าถ้าเกิดวันนี้นะครับ วันนี้ถ้าเกิด
เมื่อกี้เห็นบอกว่าแรงดันเนี่ย
ท่านต้องการสมัครนะครับ
ไปถึง 13 เลยใช่ไหม
ท่านต้องการสมัคร
แรงดันไปถึง 13 ถือว่าโอ้โหสุดยอดมากเลย
แผนประกันเนี่ยท่านจะดูได้อย่างไรฮะ
อันนี้ perfect มากเลยนะครับ
ผมได้แปะลิงก์นะครับแปะลิงก์ไว้ที่ใน Facebook
ผมขนลุกเลยนะเนี่ย ดูขนลุกดิดูด้วยขนลุกจริงๆนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งการแปะลิงก์เนี่ยท่านก็จะเห็น
ขนลุกเลยว่าโอ้โหนี่บาริสต้าคนนี้นะครับ
นะครับ มันก็จะมี
ไม่ธรรมดานะครับ เวลานี้
ลิงก์ที่พาให้ท่านไปที่ประกันไวรัสโคโรนาผมขออนุญาตพาทุกท่านมาดูตรงนี้ครับ
อร่อยจริงครับอร่อยแบบติดใจเนี่ย
ระหว่างนี้นะครับเพื่อเป็นการเทสสัญญาณด้วยนะครับ
เริ่ม
ผมจะขออนุญาตพาทุกท่านมาดูว่า
หลงไหลในรสชาติกาแฟนะครับ มัน
ถ้าเรา
ละมุนลิ้นมันหอมมัน
จะไปเลือกแผนต่างๆ นี้ดูอย่างไรครับ
บอกไม่ถูกมันมีความสุขมัน perfect shot อะ
ช่วงนี้ให้ทุก ท่าน ดูตรงนี้ไว้แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผม
นะสุดยอดครับขอบคุณมากครับ